สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆหลังจากทีมของเราสบายตัวเลยครับ เพิ่งจะปราชัยคาบ้านให้กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซมาศูนย์ประตูต่อสามฟังไม่ผิดครับ แพ้คาบ้านให้กับทางคริสตัลพาเลซมาศูนย์ประตูต่อสามอีกแล้วครับท่าน ซึ่งในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบที่สี่หรือรอบสิบหกทีมสุดท้าย ทั้งๆที่เราได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์ของเราแท้ๆ ในการแข่งขันนัดนี้ต้องบอกเลยว่าอันที่จริงทีมของเราพ่ายแพ้มาตั้งแต่การประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วด้วยซ้ำไป ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมึงไปพูดขนาดนั้นวะ เพราะหากเราไปไล่ดูรายชื่อเพื่อนๆก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมผมถึงมีการออกมาพูดแบบนั้น เพราะมันมีหลายจุดจริงๆครับเพื่อนๆที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตำหนิติติงตรงไหนกันดี เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันก็ดูผิดพลาดไปหมด เริ่มมาตั้งแต่ระบบการเล่นกันก่อนเลยครับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้หลังจากเราได้เห็นตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเขาในช่วงหลังที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ work เอาเสียเลยทำให้ทีมของเราปราชัยในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาถึง สี่ เกมติดต่อกัน และสุดท้ายสล็อตก็ยอมเปลี่ยนแผนจริงๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราไม่ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกแล้ว เราหันไปใช้ระบบการเล่นแบบ ห้า สี่ หนึ่ง ทั้งๆที่ทางลิเวอร์พูลเองเป็นสโมสรใหญ่ระดับนี้แต่เราก็อัดกองหลังไปถึง ห้า คนแสดงให้เห็นเลยว่าในความคิดเห็นของผู้จัดการทีมแล้วเขาหวาดกลัวความพ่ายแพ้จนกระทั่งถึงต้องอัดกองหลังไปถึง ห้า คนแล้วคู่ต่อสู้ของเราไม่ใช่ทีมระดับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งทาง เป เอส เช ปารีสแซงต์แชร์แมงเลยด้วยซ้ำแต่เป็นสโมสรที่เล็กกว่ากับทางคริสตัลพาเลซ ดังนั้นการที่เราใส่กองหลังเข้าไปเยอะขนาดนี้แล้วทิ้งศูนย์หน้าตัวเป้าเอาไว้เพียงแค่คนเดียวมันจึงเป็นเหมือนกับการไม่ให้เกียรติแฟนบอลหรือไม่อย่างไรกันและในอีกนัยยะหนึ่งมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาขาดจิตใจความเป็นผู้ชนะไม่ได้ต้องการผลการแข่งขันเลยด้วยซ้ำ ประเด็นต่อมาที่ย่ำแย่มากกว่าแผนการเล่นก็คือหากเราไปไล่เรียงดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงยิ่งหดหู่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเดี๋ยวเราจะมาไล่กันไปทีละลำดับเลยครับมันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าตัวของอาร์เนอร์สล็อตโยนการแข่งขันเกมนี้ไปตั้งแต่มันยังไม่เริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำในตำแหน่งผู้รักษาประตูอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะเพราะมันก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนแล้วว่าเขาจะเลือกใช้งานตัวของทางเฟรดดี้วูดแมนผู้รักษาประตูมือสามของเราลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้และต้องการที่จะให้ทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ในด่านมือสองของเราได้พักแล้วก็ไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งผู้เล่นเป็นตัวสำรองอีกด้วย ตำแหน่งฟูลแบ็กเลือกใช้งานทางมิลอสเคอร์เคสทางกราบซ้าย แต่ทางกราบขวานี่ยิ่งเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์เลยครับ ให้ทางคาวินแรมซี่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ทั้งๆที่เขาไม่ได้ลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลของเรามา สาม ปีเต็มๆ หากเพื่อนๆจำกันได้อันที่จริงแล้วสำหรับตัวของทางแรมซี่ที่ทีมของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางอาเบอร์ดีน และเคยคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีมาแล้วสมัยที่ยังลงเล่นที่ประเทศสกอตแลนด์ด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราตั้งแต่ยุคที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราอย่างกุมบังเหียนอยู่ แต่ณเวลานั้นคล็อปก็มีการพิจารณาแล้วว่าฝีเท้าของเขามันยังไม่ได้จริงๆ ทั้งๆที่แรกเริ่มเดิมทีเราหมายมั่นปั้นมือว่านักเตะคนนี้แหละจะก้าวขึ้นมาและเบียดแย่งตำแหน่งกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราได้ แต่สุดท้ายเมื่อฝีเท้าไม่ผ่านจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคล็อปจึงไม่เลือกใช้งานตัวของทางแรมซี่ แต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นว่าเขากลับมาได้รับโอกาสในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อต อันที่จริงถ้าจะพูดว่าได้รับโอกาสก็คงไม่เชิงเพราะเกมการแข่งขันนัดนี้อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับเพื่อนๆ เหมือนตัวสล็อตตั้งใจจะโยนเกมนี้ทิ้งไปมากกว่า แล้วที่มันน่าหดหู่มากขึ้นไปกว่าเดิมก็คือปะกหลังตัวกลางสามคน เขาเลือกใช้ตัวของทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันขยับเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น เช่นเดียวกันกับการถอยเอาทางวาตรุเอนโด ถอยลงมายืนเป็นปะกหลังตัวกลางอีกหนึ่งคนด้วย ซึ่งคนที่เป็นกองหลังแท้ๆมีแค่ทางโจกูเมสเท่านั้น ในแผงมิดฟิลด์ให้ทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์จับคู่กับทางเทรเอนโยนี่ขนาบข้างด้วยทางริโอเอ็นกูโมหากับกีแลนมอริสันและทิ้งทางเฟเดริโกเคียซ่าที่เขาเองก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าโดยธรรมชาติ ลงมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในการแข่งขันนัดนี้ ดังนั้นหากเราไล่เรียงรายชื่อตัวจริงก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นการผสมผสานกันระหว่างตัวสำรองกับผู้เล่นในทีมเยาวชนของเรา และที่เลวร้ายมากกว่านั้นก็คือรายชื่อตัวสำรองในการแข่งขันนัดนี้กับผู้เล่นเยาวชนมาแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าตัวของทางสล็อตไม่ได้ต้องการผลการแข่งขันในนัดนี้ หรือในอีกนัยยะหนึ่งเขาอาจจะมองว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องเล่นในการแข่งขันรายการนี้แล้ว และอยากจะหันไปโฟกัสกับเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่าก็เป็นได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นไปอย่างที่เขาหวังจริงๆครับ เพราะในทิศทางตรงกันข้ามต่อให้ทางคริสตัลพาเลซเองไม่ได้ส่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของพวกเขาลงสนามด้วยซ้ำไป และเป็นการผสมผสานระหว่างตัวจริงกับตัวสำรอง แต่ทางพาเลซของทางกุนซือโอลิเวอร์กราสเนอร์ยังสามารถที่จะไล่ถล่มทีมของเราได้แบบยับเยินถึง สาม ประตูต่อศูนย์ โดยได้ สอง ประตูจากทางอิสไมราซาและปิดท้ายด้วยทางเชเดมี่ปีโน จากผลการแข่งขันดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลของเราปราชัยให้กับทางคริสตัลพาเลซในการแข่งขันฤดูกาลนี้ถึง สาม ครั้งติดต่อกัน ไล่เลียงมาตั้งแต่ในการแข่งขันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เราพ่ายแพ้ให้กับพวกเขาในการดวลลูกจุดโทษที่สนามเวมบลีย์ จากนั้นเมื่อกลับมาลงสนามกันในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คเราก็บุกไปปราชัยให้กับพวกเขาอีก สอง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมาแพ้ในเวอร์ชั่นคาราบาวคัพแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ อีกหนึ่งจุดที่ผมก็อยากจะนำเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ก็คือสถิติที่เกิดขึ้นหลังเกม เพราะแม้ว่าทางลิเวอร์พูลของเราจะครองบอลได้มากกว่าประมาณ หกสิบต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือโอกาสในการทำประตูของทั้งสองทีม เมื่อเกมนี้ทีมของเรามีโอกาสยิงประตูไปเพียงแค่ แปด ครั้งเท่านั้นตลอด เก้าสิบ นาที และมีการยิงเข้ากรอบเพียงแค่ลูกเดียว แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือเราเปิดโอกาสให้กับทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซมีโอกาสยิงประตูไปถึง สิบห้า ลูก และในจำนวนนั้นยิงเข้ากรอบไปถึง เก้า ครั้ง แปรเปลี่ยนมาเป็น สาม ประตู นั่นหมายความว่าอะไรกันครับเพื่อนๆ คือที่จริงแล้วเราอาจจะพ่ายแพ้ยับเยินมากกว่า สาม ลูกเลยด้วยซ้ำไป หากไม่ได้ตัวของทางเฟรดดี้วูดแมนที่ก็ช่วยเอาไว้ในหลายโอกาสด้วย ด้านอิสมาอิลาซาที่เจ้าตัวก็กดไป สอง ประตูในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ ว่าไอ้หมอนี่มันชอบยิงลิเวอร์พูลของเราจริงๆครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เขายังอยู่กับทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดแล้วด้วยซ้ำไป และเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับทางคริสตัลพาเลซตลอดช่วงสี่เกมหลังสุดที่เขาลงเล่นเจอกับทีมของเรา เจ้าตัวก็มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดทั้งหมดครับไล่เลียงมาตั้งแต่เกมที่บุกมาเสมอกับทางลิเวอร์พูลของเรา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า จากนั้นเขาทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เราพ่ายแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซไป แล้วในการแข่งขันนัดล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านคว้าชัยชนะเหนือทีมของเรา ตัวของทางซาเองก็ทำไปอีกหนึ่งประตู ก่อนที่เขาจะมาจัดอีกสองลูกในเกมเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าหงส์แดงของเรากลายมาเป็นขนมกรุบกรอบอย่างแท้จริง แล้วจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยครับ เพราะหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการ หากเราไปตามดูในโซเชียลมีเดียของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองนอกก็เกิดกระแสเรียกร้องให้มีการปลดตัวของทางสล็อตออกจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุด ซึ่งหาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะหลายคนก็มองว่าต่อให้ทีมของเราพ่ายแพ้หนักหนาขนาดไหน พวกเขาก็ยอมรับได้นะครับ แต่จากการที่เราจับตัวแบบนี้มันเป็นเหมือนกับการไม่ให้เกียรติแฟนบอลยังไงอย่างนั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไม่ลืมว่าเกมนี้ต้องลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ สนามที่เป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั้งหลาย สนามที่เต็มเปี่ยมไปด้วยในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ แต่การจัดทัพลงสนามมาแบบนี้ทั้งๆที่เราได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองมันจึงทำให้บรรดาเดอะค็อปที่ต้องเดินทางไปเชียร์ทีมรักถึงขอบสนาม รู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งกับการที่เขาต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วยสายตาของพวกเขาเอง นอกจากนี้หากเราย้อนกลับมาดูผลการแข่งขันในช่วง เจ็ด นัดหลังสุดจากการแข่งขันทุกรายการ ลิเวอร์พูลของเราก็พ่ายแพ้ไปถึง หก เกม แล้วไม่รู้ด้วยว่าสถิติดังกล่าวข้างต้นนั้นมันจะยืดต่อไปอีกเท่าใดกัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดหน้าที่รอเราอยู่ก็จะกลับมาลงเล่นในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกโดยที่ทีมของเรายังคงจะได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ต่อไป แต่คราวนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีกหนึ่งทีมฟอร์มแรงอย่างทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าหลังจากทีมของทางอูไนเอมิรีก็เรียกได้ว่ากำลังเข้าฟอร์มสุดๆ เมื่อพวกเขาคว้าชัยชนะรวดมาติดต่อกันแล้วถึง สี่ นัด หลังจากนั้นเราก็ยังมีโปรแกรมหนักกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ด้วย จึงทำให้ใครหลายๆ คนมองว่าความพ่ายแพ้ต่อเนื่องของเรานั้นมันอาจจะยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย วันนี้อาจจะไม่ได้ใส่เนื้อหาอะไรลงมามากมาย แต่เน้นเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกเป็นหลัก เพราะมันไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วครับ แล้วเราเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ